เราได้ใช้ skill จากที่เราเคยมีมาในวันนี้เป็นไงบ้างเราไม่ค่อยเห็นเต้นเลย
ค่ะ ก็เป็นงานหนูว่าเป็นงานแรกเลยที่หนูแบบต้องใช้
หรือฟื้น
ใช่ทั้งร้องทั้งเต้นทั้งแสดงด้วยเป็นครั้งแรกเลยที่มีโอกาสเล่นอะไรที่เป็นเชิงแบบ musical อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อืม
ตื่นเต้นมากแล้วก็ท้าทายมากๆแล้วก็มีการแบบนัดกันซ้อมหลายครั้งเลยค่ะกว่าจะได้เป็นโชว์วันนี้ค่ะ
อืม แต่จริงๆเราก็มีพื้นฐานมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วของเราสำหรับตัวจูเน่เอง
ค่ะก็พอมีมาแบบงูงูปลาปลาพอมาแบบเข้าสู่โลกที่เป็นแบบ musical คนที่เป็นครูหนิงที่แบบมาจาก Live Creation เขาก็มีแบบว่า มีอีกศาสตร์หนึ่งอะค่ะที่แบบการแสดงที่มันสำหรับแบบ stage performing อะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องเรียนรู้หลายอย่างเพิ่มเติมอีกเยอะมากเหมือนกัน
สำหรับเราว่ามันยากตรงไหน
หนูว่ามันคือการที่เราต้องทำทุกอย่างให้ได้ดีพร้อมกันทั้งสามอย่างไม่ว่าจะร้องเต้นและแสดงอะไรเงี้ยมันคือการแบบ ต้องซ้อมให้แบบร่างกายมันไปเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ท้าทายตัวเองมากเยอะไหม
เยอะเหมือนกันนะยิ่งโดยเฉพาะกับในเรื่องของความมั่นใจมากกว่าค่ะเพราะว่าอย่างที่หลายๆคนเห็นคือต่อให้เราเคยทำแบบ BNK มาก่อนอะไรเงี้ยเคยร้องเคยเต้นแต่ว่า มันก็นานมากๆแล้วเหมือนกันที่ไม่ได้มาแตะแบบอะไรพวกเนี้ยซึ่งแบบ
มันคืนวิชาไปแล้วเหรอ
เหมือนแบบ <laughs> นิดนึงก็เลยแบบเขินๆอายๆนิดนึงค่ะแต่ก็ทีมงานน่ารักมากทุกคนที่เราทำงานด้วยในวันนี้คือทุกคนเป็น professional มากๆแล้วเราก็สนุกมากๆมันเลยทำให้แบบวายตั้งแต่ซ้อมแล้วว่ามันสนุกมากๆแล้วงานที่ออกมาเลยรู้สึกว่าแบบ happy สบายใจ
เห็นเมื่อกี้ก่อนขึ้นเวทีนายเจฟแล้วก็จูเน่เหมือนยืนจับมือกันแล้วก็แบบหนึ่งสอง
ค่ะ
ส่งพลังส่งพลัง
สามกันอยู่อย่างนั้นอะ
ใช่แต่มันแบบตอนแรกพี่ดายก็บอกว่านึกว่าจะมารวมกันเพราะว่าจะบูม
เปล่าเห็นยืนนับหนึ่งสองสามกันอยู่
แต่ว่าไม่ <laughs> เหมือนให้หายใจเข้าหายใจออกให้แบบว่าให้กำลังใจกันว่าแบบเออวันนี้เราทำเต็มที่เราซ้อมมาอย่างดีแล้วทำเต็มที่ออกไปแบบ break the leg อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าไม่สามารถฝากความหวังไว้ได้ที่ใครเลย ต้องสร้างความหวังให้ตัวเอง
หนูว่าชอบบอกพี่ๆเพราะว่าหนูเด็กสุดหนูก็จะบอกหนูเดี๋ยวถ้ามีแก้อะไรหนูตามพี่นะคะบอกพี่นายเดี๋ยวหนูมองพี่อยู่นะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย ก็จะแบบช่วยๆกันนะทุกคนแบบน่ารักมาก
เออแสดงว่า skill เราไม่ต้องขุดไม่ต้องมาใช้แล้วที่เราเคยมีมา
หนูว่ามันสุดท้ายมันคือในเรื่องของ mood โดยรวมด้วยแหละ เพราะว่างานอย่างที่เราเห็นกันมันคือการที่เรามา celebrate ให้กับมหานครเนาะมันก็คือ mood แบบ ไปด้วยความสนุกสนานเฉลิมฉลอง celebration อะไรอย่างเงี้ยมัน ก็คือกำลังใจที่เราได้รับตั้งแต่ก่อนขึ้นเวทีแล้วก็แบบ
แต่เมื่อกี้พอเราเต้นในโชว์เหมือน girl group หรือเป็นผู้หญิงเราก็ดูแบบว่าไปพร้อมพิว
พี่ได้ดูใช่ไหมคะ
ดูว่าเต้นพร้อมกันเลย
ดูเป็นยังไงหนูยังไม่เห็นเลยอ่ะอ๋อ
step มันได้อยู่นะใส่สะโพกไปได้เลยนะ
ค่ะ ดูเหมือนกลมกลืน
เออจริงๆมันเลยรู้สึกว่าอยากกลับไปร้องเพลงอีกครั้งมันหรือว่ายังไงสำหรับเรา
<laughs> อุ๊ย
คิดถึงไหม
พี่ ยิงคำถามมาโดนนะจริงๆแอบคิดอยู่เหมือนกันค่ะคิดว่าปีหน้าน่าจะได้ฟังกัน
อุ้ยเร็วๆนี้เลยเหรอปีหน้านะ
มันเป็นอะไรมันเป็นความคิดถึงหรือมันเป็นความที่รู้สึกว่ามันอยากทำเพราะมันได้แสดงมาทั้งปีแล้วอะไรอย่างนี้ป่ะ
ค่ะ ด้วยค่ะ จริงๆเป็นเรื่องความมั่นใจด้วยแหละ แล้วก็เป็นเรื่อง timing ที่เราแบบพอผ่านช่วงเวลาได้ไปลองทำทั้งร้องเพลงเต้นมาแล้วมาแสดงด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆเราก็มีหลายความชอบแล้วเรายังอยากคง
อืม
keep มันไว้ทั้งการแสดงทั้งร้องเพลงอะไรเงี้ยเราก็อยากจะลองแล้วเราก็อยากจะมี เขาเรียกไงมีแนวเพลงหรือว่ามีข้อความอะไรบางอย่างที่เราอยากจะสื่อสารออกมาเพราะเราก็มองว่ามันเป็นเหมือนชิ้นงานศิลปะเหมือนชิ้นงานการแสดงของเราเหมือนกันอะไรเงี้ยเพลงก็เป็นอีกอย่างที่เราอยากลองดูว่ามันจะแบบจะมีคนฟังเพลงแบบนี้ไหมอะไรเงี้ยค่ะเผื่อมีคนชอบ
แล้วคิดไว้ว่าถ้าเกิดได้ทำเนี่ยจะเป็นแนวไหนอะคะ
อยากให้คนที่มาดูอะช่วยกันโหวตดีกว่าเพราะว่าเนี่ยแบบจริงๆแอบมีคิดในใจอะค่ะแต่ว่า เน่รู้สึกว่าแบบจริงๆก็เพิ่งตั้งคำถามแบบลงใน Instagram Story ว่าแบบคิดว่าถ้าทำเพลงทำแนวไหนดีเพราะก็อยากรู้เหมือนกันว่าในมุมมองของคนอื่นเลยอย่างเงี้ยแบบเอ้ยเราดูเป็นแนวไหนดูเป็นสายเต้นดูเป็นสายแบบ
หวานหวานชิว
น่ารักน่ารักหรือบางคนอาจจะแบบมีบางคนบอกให้เราทำเพลงเศร้าอะไรเงี้ยเพลง dark อะไรเงี้ยก็มี
ๆเราได้มาเราได้มาหรือว่ามันต้องขึ้นอยู่กับ
ก็
mood อารมณ์นะตอนจังหวะนี้
จริงๆแบบมีหลากหลายไอเดียมากค่ะที่อยากทำแต่ก็เดี๋ยวอยากให้รอติดตามดีกว่าค่ะ
ไม่เมื่อกี้พี่ย้อนกลับไปที่จูเน่บอกว่ามันเกี่ยวกับความมั่นใจ
ค่ะ
มันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตมันถึงต้องรู้สึกว่าอยากให้มีความมั่นใจในการกลับมาทำเพลงอีกครั้งหนึ่งพี่คิดถูกพี่ถามถูกใช่ไหม
ค่ะ ใช่ใช่ใช่ค่ะเอ่มความมั่นใจเหรอ หนูว่ามันเป็นอะไรที่ เราเป็นกึ่งกึ่งกึ่ง perfectionist ใช่มั้งเวลาเราทำงานเราอยากทำงานที่เรามั่นใจว่าเราทำออกมาได้ดีจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นเวลาแบบ
อ่า
พอเราคิดแล้วคิดอีกเยอะมากกับการทำเพลงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าทุกวันนี้เราเห็นนักร้องเก่งๆทุกคนแบบออกมาร้องเพลงทุกคนเป็นนักร้องคุณภาพกันมากมายอะไรเงี้ยเราก็อยากจะทำผลงานที่มัน meaningful แล้วมันมีคุณค่าออกมาจริงๆอะไรเงี้ยเราก็เลยใช้เวลากับมันแบบรวบรวมความกล้าอะไรอย่างเงี้ย
แต่พออันนี้มันย้อนกลับไปเราก็เกิดมาจากเพลงแล้วเกิดมาจากการเต้น
เป็น
เออทำไมเราถึงรู้สึกว่ามันต้องมั่นใจมากกว่าเดิมทั้งที่เราก็มี skill ตรงนั้นเนี่ย
อันนั้นมีเพื่อนๆหรือเปล่า
หนูว่ามันต่างกันใช่เพราะว่าเราอยู่ในชื่อของวงเรามีบางอย่างที่ represent
อ่าอ่า
แต่ตอนนี้เรา represent ตัวเองไงเราออกมาแล้วเราต้องเล่าความเป็นตัวเราให้กับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เราก็ต้องค่อยๆนั่งดูว่าเราจะเอาส่วนไหนของเรามาให้คนได้รู้จักดีส่วนไหนที่คนจะ
อ่า
relate หรือว่าจะสนุกไปกับมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ระหว่างความคาดหวังกับความกดดันอันไหนมันเครียดกว่ากัน สำหรับจูเน่เอง
หนูรู้สึกว่าคนให้กำลังใจหนูเยอะเหมือนกันนะคะก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ณตอนเนี้ยที่ได้ต้องออก
น่าจะเป็นความกดดันในตัวเองนิดนึงแหละว่าเราอยากทำออกมาให้ได้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า สุดท้ายหนูว่าในทุกๆโชว์ในทุกๆงานที่หนูทำหนูก็อยากจะส นุกกับมันอะแบบไม่อยากเครียดมากด้วยความเป็น
เออเออ
ไม่รู้นั้นหลายคนที่แบบผู้ใหญ่บอกก็จะแบบเอ้ยวัยรุ่นเองแบบ fail ก็ไม่เป็นไรหรอก fail ตอนนี้ดีกว่าไป fail แบบวันข้างหน้าอะไรเงี้ย
แต่เราเมื่อกี้เราบอกเราเป็น perfectionist เราต้องแบบว่าทุกอย่างจะต้องแบบว่าเป๊ะเป๊ะสำเร็จ
ใช่ค่ะแต่ก็พยายามแบบสู้กับตัวเองนะแบบไม่เป็นไรไม่เป็นไรทำไปก่อนทำไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยพลาดพลาดเพื่อให้มันเรียนรู้เพื่อให้ครั้งหน้าเราก็จะแบบจำแม่นแล้วว่าเราเอ้ยตรงนี้เราต้องแบบซ้อมให้มากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย
เราจะทำสไตล์แฝงหัวใจเพราะหลายคนก็รู้สึกว่ามันก็เป็นตัวเรามันก็ดูฟังรู้สึกว่าอ้าวมันก็ดูจูเน่
อ๋อพี่ชอบเหรอคะแบบหัวใจ
อย่างนี้มา ใช่พี่ก็อยากมีอย่างนั้น
น่ารักดีแนวน่า
อะไรนะคะ
เอาเหรอ
<laughs> พี่อยากมีเอ๊ยยังไง
เอาอยากเหรอเออจริงๆมันเป็นอย่างนั้นมาในมุมนั้นพอมัน test มาคนรู้สึกว่ามันชอบ
ค่ะ
มันคลายความกังวลมากไปมะมันคลายความกังวลได้มะ
โอ้เอ่อ
กับเพลงแฝงหัวใจอ่ะ
ตอนนี้หนูกังวลมากกับเหตุการณ์เมื่อกี้
ตรงตรงมองตรง
เออจริงๆพอเพลงแฝงหัวใจมันได้ความประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งมันคลายความกังวลกับการที่สุดจะออกซิงเกิลเดี่ยวเรา
ค่ะ อืมนิดนึงนะคะ จริงๆตั้งแต่ทำแบบหัวใจก็เหมือนคนได้รู้จักว่าเสียงจูเน่จริงๆอ่ะเป็นยังไง
อ่าใช่ใช่
เพราะว่าตอนอยู่ BNK อ่ะมันจะฟังยากก็แบบเอ๊ะ
ใช่
นี่เสียงใครอะไร
อ่าใช่ใช่
มันรวมกันก็เลยแบบว่า มีหลายคนชมว่าเออเสียงเราดีเหมือนกันนะฟังแล้วแบบเพลิดเพลินด
ชื่นใจมะ
ี
ชื่นใจมะ
ก็ดีใจนะดีใจดีใจแต่ตามสไตล์พอเป็นแค่นี้ก็จะมีความแบบเราต้องทำได้ดีกว่านี้เพราะว่ามันยังไม่โอเคอะไรก็จะมีความแบบคิดมากแต่ว่า
อ้าวแล้วถ้ามันมีคอมเมนต์ในด้านลบมันเราไม่มัน
เรา fail ไหม fail
เออเราไม่ fail เหรอ
เออ
เป็นคนแบบ ไม่รู้อ่ะมันคือเราต่อให้หนูจะมีความไม่มั่นใจแต่ลึกๆข้างในอ่ะ หนูจะมีเหมือนเป็นเด็กผู้หญิงอายุ6 ขวบที่บอกตัวหนูอยู่เสมอว่าแบบ เราทำได้เราทำได้เราแบบเห็นตัวเองตอนเด็กๆที่แบบ ยืนร้องเพลงหน้ากระจกอะไรอย่างเงี้ยที่แบบเออมันแค่แบบพอนับวันที่เราโตขึ้นเราเจอคนมากมายมากขึ้นอย่างเงี้ยมันก็มีแหละที่เราแบบเห็นคนเก่งๆเห็นคนที่เขามองเราแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากทำให้ดีที่สุดพยายามแบบพยายามปรับ mindset ตัวเองทุกๆวันแล้วก็มองโลกในแง่บวกให้มันแบบ ให้มันใช้ชีวิตแบบสนุกสนานอะไม่อยากเครียดเหมือนกันค่ะ
ก็คือสู้กับตัวเองนั่นแหละ
ใช่ใช่ค่ะ
แสดงว่าปีหน้าได้ฟังแน่
แน่นอน
ได้เริ่มทำบ้างหรือยัง อ่ะเริ่มทำแล้วอ่ะแต่ยังไม่บอก
ค่ะ แต่ก็แบบ ใช่จริงๆยังไม่
ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะกี่เปอร์เซ็นต์แล้วแบบ
กี่เปอร์เซ็นต์ด้วยเหรอคะ ไม่ใช่คะกี่เปอร์เซ็นต์คะเพลงเรา
สอง
2%
2%
ยังไม่ได้เขียนเลยนะสองอะ
สอง ไม่2%นี่ไปซื้อกระดาษที่เซเว่นเหรอ
อันนี้20 หรือเปล่า
เริ่มเขียนเหรอ
สองคือยังไม่ได้เขียนเลยยังไม่ได้เริ่มเลย
20หรือเปล่า 20 20
2% นะคะเพราะว่าจะได้
เอาโอเค
เดี๋ยวถ้าบอกว่าแบบหลายเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวคนแบบคิดว่ามันจะเร็วๆนี้อะไรอย่าง
จะคาดหวัง
หรือว่าอันนี้ชื่อเพลง2%
เงี้ย
เฮ้ย
เป็นเพลงคู่กับพี่แตมเหรอ
อ๋อ
กันนั้น1%
อันนั้น 1%
มีคิดชื่อว่าไว้บ้างหรือยัง
ยังไม่มีเลยค่ะยังไม่มี
จริงๆงานทำเพลงของเราอะเนื้อเพลงมันจะต้องมาจาก moment ในช่วงไหนในช่วงเวลานี้ป่ะหรือว่า
ที่เราทำอยู่ก็ได้ยกตัวอย่างหน่อย
ที่เราทำอยู่เหรอ
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ตอนเนี้ยมัน
ทำไมจูเน่เขินนะลูก
เป็นเรื่องของช่วงเวลาที่ผ่านมานี้หรือเปล่า
เออทำไมเราเขิน
เป็นเรื่องของ เป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวหนูเองนั่นแหละ
อื
เป็นความรู้สึกเป็น
ม
ใช้
ความรู้สึกที่มันเคยเกิดขึ้น
อืม
เขาเรียกว่าเป็นความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นมา
ที่ผ่านมา
ใช่ค่ะ
เป็น
Feel good ไหม feel good ไหม
ไม่น่าจะ feel good ตัว
ใช้
ดูจะชอบเสียงแล้วไม่น่าจะ feel good
story ชีวิตที่ผ่านมาแบบมาเล่าเรื่องราวในเพลงนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืม
ก็ ส่วนตัวหนูว่าหนูเป็นคนชอบฟังเพลงแบบ
เศร้าๆเหงาๆหน่อย
emo ใช่นิดนึง
อื
อารมณ์เหรอ
ค่ะนิดนึงใช่เป็นคนชอบ
มอ่ะ
พี่ถึงได้ถามว่าเวลาทำเพลงเราจะใช้
ฟังแบบ
moment ณตอนนี้ที่เราเป็นอยู่ใช่ไหมหรือว่า
moment ที่เป็นอยู่ไหมอ๋อหนูว่าเพลงหนูมันคือ moment ที่แบบ
ที่เคยผ่านมา
มันคือเรื่องราวชีวิตโดยรวมว่าอย่างนี้ดีกว่า
กักหน้าดูเลย
เรื่องราวชีวิตโดยรวมที่แบบเหมือนถูกผสมผสานมาเป็น
<laughs>
moment ทุกวันนี้อะไรอย่างนี้
แสดงว่าเพลงที่จะออกมาก็คือเป็นการรีวิวในสิ่งที่ผ่านมาในช่วงเวลา
รีวิวชีวิต
ได้ไหมอ่ะใช้คำนี้ได้ไหม
รีวิวชีวิต รีวิวชีวิตก็ประมาณนั้นนะคะแต่ก็ผสมผสมกันไปนะมันก็จะเป็นแบบการที่เราเล่าเอาเรื่องที่เรารู้สึกว่าเราอินแล้วเราก็มารวมกับ
อ่า
สิ่งที่เราคิดว่าคนอื่นน่าจะ experience เหมือนกัน
อ่ะให้ฝากได้ฟังแน่ครึ่งปีหน้าหรือครึ่งปีหลังไตรมาสไหน
ค่ะ ซึ่ง
กดดันแล้วนะ
ไม่อยากบอกว่าเมื่อไหร่
<laughs> หักมือ
ไม่อยากบอกเพราะอะไรเพราะว่ายังไม่ได้เริ่มเลย
เริ่มแล้วแต่ว่า
2%ไง
เดี๋ยวเราจะกดดันทีมงานมากเกินไปค่ะ
อ๋อ
ก็ ยังไงขอฝากไว้นะคะ ปีหน้าก็
ได้ฟังแน่นอนปีหน้าแน่นอน
ได้ฟังแน่นอนปีหน้าแน่นอนค่ะ จะกลับมากับ
กลับใหม่
วงการเพลง <laughs> ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
โอเคขอบคุณค่
ครับโอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ะ ขอบคุณ